สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาส ให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทในวันนี้ดังนี้ เวลา 16:55 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาส ให้นายเตชบุญนาคเลขาธิการสภากาชาดไทย นำเอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยและคู่สมรส พร้อมด้วยผู้เกี่ยวข้องในการจัดงาน ออกร้านภริยาทูตประจำปี 2567 เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน ซึ่งเป็นรายได้จากการจัดงานเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ในโอกาสนี้พระราชทานเลี้ยงน้ำชาแก่ผู้เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค กับถุงพระราชทานสำหรับเด็ก ไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชุมพร ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอสวีจังหวัดชุมพรวันนี้ เวลา 9:50 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค กับถุงพระราชทานสำหรับเด็กจำนวนรวม 2,150 ถุง ไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอ ซึ่งเป็นตัวแทนราษฎรเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชุมพรต่อไป และมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอสวี เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น และเป็นขวัญกำลังใจ โดยวันนี้องคมนตรียังได้ร่วมประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชุมพร พร้อมกับลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานสำหรับเด็กจำนวน 150 ถุง ไปมอบแก่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนชุมชนสวี เทศบาลตำบลนาโพพัฒนาอำเภอสวี และเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค ไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัย ในพื้นที่ตำบลคลนอำเภอสวีจำนวน 5 ครอบครัว ซึ่งเป็นผู้สูงอายุและผู้ป่วย ทั้งนี้จากการเกิดอุทกภัยในช่วงที่ผ่านมาจังหวัดชุมพร มีโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริ ซึ่งเป็นโครงการในการป้องกันการเกิดอุทกภัย เพื่อใช้ในการระบายน้ำและโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอด ให้ดำเนินการก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วม เพื่อช่วยระบายน้ำจากคลองในชุมพรตอนบน บริเวณสี่แยกปฐมพร เพื่อที่จะผันน้ำลงไปในคลองขุดใหม่ ไม่ให้ผ่านเข้าไปท่วมในตัวเมืองชุมพรทำให้สถานการณ์น้ำลดลงอย่างรวดเร็ว โดยพื้นที่จังหวัดชุมพรได้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากติดต่อกัน ในพื้นที่เมื่อวันที่ 13-15 ธันวาคม 2567 มีปริมาณน้ำฝนมากกว่า 1,000 มิลลิเมตร ประกอบกับพื้นที่เป็นที่ราบเอียงและลาบลุ่ม บางส่วนมีภูเขาและเป็นต้นน้ำ จึงทำให้เกิดน้ำฝนจำนวนมากสะสมรอการระบาย เกิดน้ำไหลหลากท่วมฉับพลัน ล้นตลิ่ง และท่วมขัง ส่งผลให้บ้านเรือนราษฎร โรงเรียน วัด โรงพยาบาล คอสะพาน ถนน สิ่งสาธารณประโยชน์ พื้นที่ทางการเกษตร บ่อเลี้ยงปลาได้รับความเสียหาย และได้รับผลกระทบใน 8 อำเภอ 63 ตำบล 631 หมู่บ้าน ราษฎรได้รับความเดือดร้อนและผลกระทบ 25,285 ครัวเรือน จังหวัดได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งดำเนินการสำรวจและให้ความช่วยเหลือราษฎร จัดที่พักอาศัยชั่วคราวให้แก่ประชาชนที่ประสบอุทกภัย เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายแล้ว เหลือในบางพื้นที่ที่เป็นลุ่มต่ำยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่ องคมนตรีเชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาพระราชทาน ไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบภัยหนาว ในวันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาพระราชทาน ไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาว ในพื้นที่จังหวัดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง โดยมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน 3,000 ชุด มอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารจำนวน 2,500 ชุด มอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรจำนวน 2,500 ชุด มอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญจำนวน 2,500 ชุด และมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษจำนวน 3,000 ชุด โดยมอบแก่นายอำเภอซึ่งเป็นตัวแทนราษฎร เพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่ต่อไป และมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่อำเภอเมืองศรีสะเกษ ณ หอประชุมแม่ฟ้าหลวง โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษในพระราชูปถัมภ์จังหวัดศรีสะเกษเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ องคมนตรียังได้ลงพื้นที่เชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาพระราชทานไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่อำเภอเมืองจำนวน 3 ครอบครัวซึ่งเป็นผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างได้รับอิทธิพลจากความกดอากาศสูงแผ่ปกคลุมมาจากประเทศจีนประกอบกับลักษณะภูมิประเทศเป็นแอ่งกระทะและด้านหลังเป็นทิวเขาเมื่อมีลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจากประเทศจีนพัดนำความเย็นเข้ามายิ่งทำให้อุณหภูมิลดลงมากขึ้นจังหวัดศรีสะเกษจึงมีอากาศหนาวเย็นกว่าพื้นที่จังหวัดอื่นในฤดูหนาวได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นแพร่ปกคลุมทุกปี โดยเฉพาะพื้นที่ประชาชนอาศัยอยู่ติดลำน้ำในถิ่นทุรกันดารที่ราบเชิงเขาและพื้นที่ที่มีป่าไม้อุดมสมบูรณ์ส่งผลให้ผู้สูงอายุผู้มีฐานะยากจนเด็กผู้ทุพพลภาพได้รับผลกระทบจากอากาศที่หนาวเย็นทั้งจังหวัด สำหรับในปี 2568 มีประชาชนต้องการเครื่องกันหนาวเป็นจำนวนมากซึ่งจังหวัดได้ประสานขอรับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนแจกจ่ายให้แก่ผู้ประสบภัยหนาวเป็นการเร่งด่วนต่อไป สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานในพิธีเปิดประชุมเจ้าคณะจังหวัดธรรมยุตและผู้แทนคณะสงฆ์ธรรมยุตในต่างประเทศประชุมสัญจรกับคณะอนุกรรมการ คณะธรรมยุต5คณะ วันนี้ที่วัดธรรมมงคลเขตพระโขนงสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานในพิธีเปิดประชุมเจ้าคณะจังหวัดคณะธรรมยุตและผู้แทนคณะสงฆ์ธรรมยุตในต่างประเทศประชุมสัญจรกับคณะอนุกรรมการคณะธรรมยุต5คณะเป็นปีที่6ซึ่งคณะกรรมการคณะธรรมยุตจัดขึ้นระหว่างวันที่ 21 ถึง 22 ธันวาคม 2567 เป็นการประชุมที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อส่งเสริมความร่วมมือและความสมัครสมานสามัคคีในหมู่คณะสงฆ์ธรรมยุตทั้งในประเทศและต่างประเทศมุ่งเน้นการพัฒนางานพระศาสนาในทุกมิติรวมถึงการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแนวทางการบริหารจัดการและการปรับตัวให้สอดคล้องกับกระแสความเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบันเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ดำรงรักษาไว้ให้มั่นคงสถาพรอีกทั้งเป็นโอกาสในการสร้างความเข้าใจอันดีและความเป็นเอกภาพระหว่างคณะสงฆ์ทุกฝ่าย ในการนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกยังได้ประทานพระโอวาทด้วย จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ค่ะอีกสักครู่พบกับคุณวันวิสาและคุณพิมพิมลดิฉันวชนกสังคเวชสวัสดีค่ะ